เอาละครับมาเรียนต่อไปมาดูเรื่องการหารสัญกรณ์บ้างครับการหารสัญกรณ์ดูตัวอย่างนะครับ มาเรียนการหารสัญกรณ์เนี่ย A คูณด้วย10กำลัง m หารด้วย b คูณด้วย10ยกกำลัง n นะครับนักเรียนเขียนที่อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น a คูณด้วย10กำลัง m หารด้วย b คูณด้วย10ยกกำลัง n นักเรียนก็เอาค่าแมนทิสซ่าหรือค่าคงที่มาหารกันก็เป็น a ส่วน b นะครับตรงนี้ มาหารกันได้เป็น a ส่วน b คูณด้วย10นักเรียนเลขฐานเท่ากันใช่ไหมครับเนี่ยฐานเป็น10เหมือนกัน การหารกันก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็เป็น m ลบ n นี่คือคำตอบ เอามาดูตัวอย่างสิ มาดูตัวอย่างสินักเรียนดู 6.25 คูณด้วย10ยกกำลัง11หารด้วย นะครับ5คูณด้วย10ยกกำลัง5อย่างนี้ นักเรียนก็จัดการเลยครับ เอาค่าแมนทิซ่ามาหารกันตรงนี้หารกันก่อน มันก็คือ 6.25 หารด้วย5คูณด้วย10ยกกำลัง11หารกันเอากำลังมาลบกันลบด้วย5นักเรียนตรงนี้ครูใส่จุด นะครับ หรือไม่ใส่เรียนไปหารเลยก็ได้นะครับ ไปนั้นเอาไปหารเลยก็ได้5 1 5 5 2 10 5 5 25คูณด้วย10ยกกำลัง6นี่คือคำตอบสุดท้าย นะครับนี่คือการหารสัญกรณ์นะครับเอาแมนทิซ่ามาหารกันแล้วเอาเลข ยกกำลังนะเลขชี้กำลังของ10มาไหมครับ มาลบกันนั่นก็เป็นคำตอบนี่สำหรับการหารนะครับเรียนการหารการบวกผ่านแล้วการลบการคูณการหารเอาละครับต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวนักเรียนจะได้นำความรู้ที่เราได้เรียนมาเมื่อกี้เนี่ยมาทำแบบฝึกหัดกันสัก8ข้อนะครับเดี๋ยวลองทำกันเอาละครับพร้อมยังครับ โอเคพร้อมเตรียม